สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐีก็วันนี้ผมก็จะมาลุยลีกกับสุสาครนะทุกคนเป็นตัวละครตัวเดิมแต่โหดกว่าเดิมก็คือตอนนี้ผมใช้ costume ของนางมานะเป็นคอส2ซะด้วย แล้วก็ยังไงอ่ะ เราก็มาถึงตาที่6แล้วนะผมก็แพ้ตัวเดียวก็คือเมื่อกี้แพ้ตัวใหม่นะไม่น่าแพ้เลยตอนนี้ก็มีโอกาสชนะ แพ้แค่แต่เดียวนะแล้วก็ไม่อยากเจอตัวนี้เลยแต่ก็ได้เจอขออย่างเดียวขอให้เราได้เล่นคนที่2ก็พอนะ เราลองไม่กดดูซิว่ามันจะได้เล่นคนแรกหรือคนที่2คนแรกทุกคน สิ่งที่ไม่อยากเจอก็เจอนะ เราก็เลือกไอ้อันนี้ไปก่อนนะ ตอนแรกเราต้องเลือกอันนี้ไปก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถกลับเมืองตัวเองได้นะ ทีนี้เรากดตรงนี้ นี่ มันแก้มือ ตัว ออโรราได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ก็ เดี๋ยวก่อน แต่ก็ไม่ได้มาก มันทำลายพื้นที่น้ำแข็งของออโรราได้ในระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกนั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้มาก ตอนนี้คือ เราสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องไปวน เพื่อที่จะไปเอาการ์ดยกเว้น 100% นะ เป็นการใช้โอ๊ย มือ ตอนแรกก็จะวนไปเอาแต่คงไม่ได้แล้วเมื่อกี้ มีตัดนางฟ้าไหม นี่แหละสาเหตุนี้แหละ เปลี่ยนความ ตั้งใจของน้องได้บ่ โอเค เราเบิ้ลให้ได้เยอะๆนะ แล้วก็ลงตรงนี้เพราะถ้าเราไม่ไปเราจะโดนแน่ทุกคน โดน แลนยานคางคุก ตรงนี้เลยนะ โลมาไม่ใช่โลมานางเงือก ไม่รู้เบิ้ลเกินหรือยัง ตุยไปเสีย เป็นไงล่ะสมน้ำหน้า แต่นี้เจอตัวเดิมใช่ไหมเมื่อกี้ ตัวเดิมเพิ่มเติมคือใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นก่อนอีกแล้วทุกคน ทีนี้เราย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะ เราต้องเบิ้ลให้ได้เยอะๆนะประเด็น เบิ้ลเพื่อให้ชาร์จโล่อะไรแบบนี้ ทีนี้เราจะวนไปหนึ่งรอบเพื่อที่จะได้การ์ดนะ ลุ้นการ์ดยกเว้น 100% ไม่ได้ทุกคน และถ้าเป็นแบบนี้นะ ผมมีเคล็ดลับทุกคน เราจะต้องอยู่ตรงนี้นะ เลือกโล่ไว้ เนี่ยเลือกโล่โดรน แล้วก็เราก็อยู่ในนี้ เพราะว่าน้ำแข็งมันไม่สามารถทำอะไรเราตรงนี้ได้ เราไม่ต้องกลับ เราอยู่ตรงนี้แหละ เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ โอ้มางอมาอ้อยจักหน่อยดูอาย บอกว่าน้องยังสำคัญ มันมีในประเทศไหม มีนะ เบิ้ลสองไม่ได้นะจ๊ะ ทีนี้แหละเธอเอ๋ย มันยังไปได้อยู่นะเนี่ย เราโดนแล้วทุกคนตอนนี้ ดีที่มียกเว้นหนึ่งครั้ง คอยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ใส่ เราลุ้นขังคุกให้ได้นะ ออกเกาะนะ โอเค เสียดายไม่ขังคุกกับเธอ ยกเว้นแต่ว่ามันจะดวงดีมาก เป็นยังไงล่ะ รอบที่สอง ส่งน้ำหน้า แต่อันนี้เป็นตาสุดท้ายทุกคน มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือไอตัวหลังจากที่ออโรราหมดบัฟนะ ผมคิดว่าไอตัวนี้มันก็ยังได้อยู่ คิดว่าทุกคนคิดว่าผมจะชนะได้อยู่ไหม ผมจะลีก9ได้ไหมทุกคน ขอเจอตัวแบบ ที่มันดีๆหน่อยไม่ต้องแบบ โอ้โห เจอตัวนี้เลยทุกคนไม่อยากเจอเลยตัวนี้ เมื่อกี้ผมแพ้ไปหมาดๆนะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันทอยผ่านมันไม่ได้นั่นแหละ และแล้วเราก็ได้เล่นเป็นคนแรกด้วยนะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน มันมีการดูดด้วยนะ โอ้โห ไม่อยากเบิ้ลแต่เบิ้ล ไม่ออกเกาะทุกคนตานี้สวยแล้ว ออกเกาะกี่เปอร์เซ็นต์นะ60เท่าไหร่นะ ออกเกาะ 75% แต่ไม่ออก แต่เราอยู่ในคุกก็ดีนะ พื้นที่อะไรของมันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ พื้นที่ไฟใช่ไหม แต่มันเรียกเรามาได้นะ มันเรียกเราออกมาเหรอ โล่โดนทำลายเรื่อยๆนะตอนนี้ เป็นการโจมตีที่หนักหน่วงจริงตัวนี้ คือผมจะบอกเลยว่ามันก็คงจะเหมือนออโรรานั่นแหละทุกคน <coughs> เหมือนตรงไหนคือมันจะโหดช่วงตอนที่มีบัฟนั่นแหละแต่หลังจากจบวันนี้ไปเนี่ยมันก็โปกไปแล้ว ยังไงยังไง โอ้โหมันยังได้ทอยอีกเหรอ ถ้าเราออกมาผมก็มองว่ามันดีอย่างหนึ่งนะเราจะได้ทำคอมโบต่อ ออกมาแล้วเบิ้ล12เลยมาล่ะ ป้องกันอะไรก็ไม่ออกแล้วตอนนี้ โอเคป้องกันสุสาครยังออกอยู่นะ โจมตีหนักหน่วงมากตัวนี้ อุ๊ยมันไม่เบิ้ลทุกคนมันไม่เบิ้ล เราโดนขังคุกแบบนี้ไม่สวยแล้ว หวังลงแรงๆว่ามันจะเรียกเรามา มันคงไม่โง่หรอกมั้ง มันไม่โง่จริงด้วยนะ แพ้ตัวนี้ตัวเดียวเลยแพ้เพราะอะไรเพราะมันมีบัฟอยู่นี่แหละ เดี๋ยวตอนหมดบัฟแล้วเจอกันนะคนสวย และเราดันโชคร้ายที่เราได้เล่นก่อนด้วยแหละ เราจะได้เกือบตาที่9แล้วอ่ะ ตอนนี้เราต้องเล่นแบบมีสติมากนะทุกคน เพราะว่าเราแพ้ก็คือต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะ เอาเจอนางออโรราตัวนี้ เอากดเฮ้ย เรากดก่อนด้วยซ้ำ แต่มันกดเร็ว มันก็จัดเต็มมานะตัวนี้ ชาร์จโล่ให้ได้เยอะที่สุดนะ ลมหนาวปลายเดือนตุลามาสะกิดที่หัวใจละอายรู้สึกบ่น่า ที่เราต้องใช้คุกกี้นะ ทำไมผมถึงใช้คุกกี้เดี๋ยวผมมีแผนผมจะบอกตรงนี้ ไป7 <coughs> แล้วก็เราจะมาตรงนี้ <coughs> แล้วก็โอ้โหไม่ได้การยกเว้น แล้วก็เลือกตรงนี้ แต่เราไม่ต้องกลับ เราอยู่ที่นี่แหละ 1 2 3มันดูเราไม่ถึง มันยังมีบัฟเมื่ออัพเต็มอยู่ใช่ไหม ถอยไปเรื่อยๆจ้ะ โห มันยังได้อยู่ นี่แหละสิ่งที่ไม่อยากเจอคือไอ้น้ำแข็งนี่แหละทุกคน ลมหนาวปลายเดือนตุลามาสะกิดที่หัวใจละอายนั่นโดนขังคุก เคเบิลอยู่ เอา เราติดคุกเหรอเมื่อกี้ติดฟองสบู่แล้วเนี่ย เราจะแพ้ไม่ได้แล้วเราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น เปลี่ยนยานต้องออกช่วยพ่อนะลูก <coughs> ขังคุก ดูทำลายโลก ป้าหยุดไม่ออกเหรอ5ออก9เลยทีนี้ โอ้โหเมื่อกี้จะทอย5โอ้โหอ้ายกูจะบ้าตายจะทอย5จริงนะเมื่อกี้